ทานน้ำเต้าหู้งาดำหายร้อนวูบวาบเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะไฟโตเอสโตรเจนจะเป็นตัวเอสโตรเจนที่มาจากพืชค่ะเขามีสูตรโครงสร้างการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนผู้หญิงหรือว่าเอสโตรเจนที่เรามีในร่างกายตัวน้ำเต้าหู้ไฟโตเอสโตรเจนชื่อว่าไอโซฟลาโวนอันนี้จะชัดเจนเลยว่ามีเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับบรรเทาอาการร้อนวูบวาบถ้ากินในขนาดที่ 40-80 มิลลิกรัมต่อวันค่ะบรรเทาอาการร้อนวูบวาบในงานวิจัยได้สูงถึง 50% ส่วนงาดำที่คุณพี่กินค่ะมีไฟโตเอสโตรเจนเหมือนกันชื่อว่าลิกแนนลิกแนนแม้จะไม่มีฤทธิ์แรงเท่าไอโซฟลาโวนค่ะแต่เขาก็ยังสามารถให้ร่างกายเราเนี่ยเสริมสร้างสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงได้ดียิ่งขึ้นผู้หญิงเราค่ะถ้าเข้าสู่วัยทองเนี่ยจะมีโอกาสมีอาการร้อนวูบวาบได้สูง 70-80% เลยค่ะความรุนแรงจะมากน้อยก็ขึ้นกับแต่ละคนบางคนอาจจะไม่มีเลยโชคดีไปนะคะหรือถ้าบางคนเนี่ยฮอร์โมนตกฮวบค่ะเกิดอาการร้อนวูบวาบที่ชัดเจนมีเหงื่อออกมากเสียสมาธิในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับร่างกายเพราะฉะนั้นพี่ๆที่อยากจะบรรเทาอาการค่ะก็สามารถดื่มเป็นน้ำเต้าหู้ผสมงาดำที่ไม่ใส่น้ำตาลได้ค่ะขนาดที่จะเพียงพอต่อการศึกษาวิจัยนะคะเขาคำนวณมาให้ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ 1-2 แก้วค่ะส่วนใครที่คิดว่าถ้าดื่มเป็นน้ำเนี่ยไม่ไหวค่ะสู้รสชาติไม่ได้หรือว่าไม่ได้ชอบนะคะก็สามารถทานเป็นสารสกัดธรรมชาติได้เหมือนกันถ้ามีไอโซฟลาโวนอยู่ที่ 40 มิลลิกรัมแล้วก็มีสารสกัดงาดำรวมมาด้วยเหมือนดีเน่ฟลาโวพลัสขวดนี้นะคะจริงๆก็มีตั้ง 6 สารสกัดนอกจากจะมีสารสกัดจากถั่วเหลืองแล้วก็งาดำแล้วค่ะเขายังมีโสมตังกุยค่ะอินูลินพรีไบโอติกมีแปะก๊วยแล้วก็มีแครนเบอรี่ผสมมาให้ด้วยสำหรับพี่ๆที่มีอาการร้อนวูบวาบถ้าอยากทานก็สามารถทานวันละ 1-2 แคปซูลได้นะคะหลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลยพี่ๆคนไหนดื่มเป็นน้ำเต้าหู้งาดำหรือทานเป็นสารสกัดบ้างคอมเมนต์มาบอกออยหน่อยนะคะ